นี่นะครับนี่คือน้ำมะพร้าวซอนะครับ โปรดสังเกตนะครับฟองอากาศเหล่านี้เปรียบเสมือนน้ำอัดลมเลยครับมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่เพิ่งเฉาะออกมา จาก ผลมะพร้าวซอ ลูกไหนไม่รู้ <laughs> ลูกนี้ลูกนี้
<laughs> นี่
ครับ
เป็นหัวช้างหัวช้างสมบูรณ์ด้วยนะ
ลูกนี้ครับผม มะพร้าวลูกนี้เตรียมเอาไปทำเป็นซออู้นะครับผม เป็นทรงหัวช้าง ลุงสิทธิ์บอกมานะครับผม
นี่ยังมีน้ำอยู่
น้ำรสชาติเหมือนสไปรท์มากเลยครับผม ซาซ่า
ออกเปรี้ยวหวานหน่อย
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเหมือนสไปรท์ นี่ วิดีโอ
นี่ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเกาะข้างนะมัน
เด็กสวน
สารโซดาเป็นโซดา
เด็กสวน กินมาเยอะ <laughs> เด็กสวนเคยกินมาเยอะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ได้ลิ้มรสน้ำมะพร้าวซอ
ก็ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าให้กินทุกวัน
จาก
ในถ้าคนที่ตั้งครรภ์ก็ดีเด็กในครรภ์จะร่างกายสะอาดแล้วโตดีโตเร็ว
เราก็พยายามกินกัน
กินวันละหนึ่งผล
เมื่อก่อนที่บ้านก็
อันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปึก
เราก็ไปนะไอ้
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึก
ตัวไหนงอกแล้วก็ไปผ่าเอาเจ้ามากิน เจ้าเริ่มงอกแค่นี้อร่อย
เดี๋ยวนี้เขาเชื่อมนะ
ถ้าเชื่อไม่ใช่
อาจารย์ไม่เชื่อมก่อนให้แม่กินมาเลย
ชอบกินเจ้ามะพร้าวตอนที่มันเริ่มขนาดสักนิ้วหนึ่งเนี่ยกำลังอร่อยสุดฮะหวาน
เล็กๆมันหวานหวานหวาน
ถ้าจะเชื่อมให้โตกว่านั้นอีกสักนิด
นี่ก็เป็นเด็กๆกำลังนั่งเล่นน้ำอยู่ครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับก็เลยทำให้น้ำท่วม
เดี๋ยวพอมือจะท่วมตึงเลย การไม่อยู่
เปียกหมดเลยใช่ไหมครับ
การไม่อยู่ท่วมถึงชายสุ่มมัน
ครับผม ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
เกิดอะไรขึ้นมาเลยในโลกร้อนเนี่ยนะ
เพราะโลกร้อนเนี่ยแหละทำให้น้ำท่วม
ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าน้ำแข็งมันละลายลงมาในทะเล